วิญญาณถูกขังอยู่ในทุกบล็อกใน Minecraft ดังนั้นผมจะจ้างตำนานที่น่ากลัวที่สุดใน Minecraft เพื่อปล่อยพวกเขาเป็นอิสระก่อนที่มันจะสายเกินไป เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับที่มือของผมตอนนี้นะครับมันก็คือ Soul Shop Portal นั่นเองและตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกนะครับผมว่าตอนนี้เรามีวิญญาณเท่าไหร่แล้วซึ่งเรายังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณเลยฮะก็เลยมีศูนย์โอเคมาเดี๋ยวทุบสักบล็อกหนึ่งนะครับอ่าเอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันขุดไปดิครับปึ๊บนี้อ่าปลดปล่อยวิญญาณไปครับผมได้มาหนึ่งแล้วแล้วก็ทีนี้เราไป shop กันเลยดีกว่าครับนี่เป็นไงประตูของเราครับผมเข้าไปดูดิโอ้โหเป็นแมนชั่นเลยนะฮะอุ้ยอะไรวะเนี่ยน่ากลัวเอาล่ะเจ้าวันนี้เราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับมันจะมีอะไรข้างในหรือเปล่าโอ้โหวิลังการจัดคุณผู้ชมอ่าอย่างแรกเลยครับไหนดูด้านนี้ดิเฮ้ยนี่มันแบบไอพวกตำนานผีใน Minecraft นี่ว่ะ Blood Villager นะครับ Entity สามศูนย์สามอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วด้านนี้อ่ะ Huggy Wuggy ก็มีเหรอ Red Sun นะครับวิด้านบนน่ะไหนขอดูหน่อยโอ้โห Herobrine ครับผม Blood Golem แล้วก็ Ghast สีดำครับโอ้โหไอพวกนี้มันแบบแก๊งตำนานผีใน Minecraft เลยอะแต่ตอนนี้เรามีตังค์แค่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรามาซื้ออันนี้ละกันครับผม Blood Villager จัดไปเอาล่ะได้มาแล้วนะครับดูหน้าตาดิเดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตำนานที่เราจ้างมาเนี่ยโอเคครับผมอ่าไหนดูซิเอาไปตรงนี้ละกันนะครับเราก็จะคลิกขวาไปครับผมนี่โอ้โหผู้ชมลุงก็คือแบบลอยขึ้นไปเลยฮะเฮ้ยไปไหนอะสูงจังเลยครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยผู้ชมตอนนี้มันแบบขึ้นไปจนแบบมันจะหายไปแล้วอะเฮ้ยลุงลุงไปทำอะไรเอาละครับตำนานแรกโอ้โหคุณผู้ชมนี่มันฝนเลือดนี่หว่าเดี๋ยวได้หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหแย่แล้วฮะวิน่าอันตรายนะเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยวิญญาณก็ได้ปลดปล่อยแล้วนะครับโอ้โหหกสิบแล้วอ่ะอุ้ยพอจ้างแล้วแบบปลดปล่อยได้เยอะจัดเลยครับนี่เรามีวิญญาณเจ็ดสิบห้าครับผมกับฝนเลือดตรงนี้นะฮะไหนดูดิอย่างต่อไปเราจะจ้างเป็นอะไรครับ Entity สามศูนย์สามเหรอห้าสิบนะครับผมอ่าได้ซื้อได้อยู่เอาล่ะนี่หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งก่อนที่เราจะลองใช้เนี่ยผมคิดว่าแบบตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอะไรเลยค่อนข้างที่จะแบบอันตรายเลยครับถ้าเราจะโดนมันฆ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นขอเตรียมตัวไว้ก่อนละกันฮะยังไงมันก็เป็นตำนานผีนะครับผมไม่มีอะไรการันตีเลยว่าแบบมันจะไม่ทำร้ายเราอ่ะอ่าขอเป็นดาบไม้ไว้ก่อนละกันโอเคมาทีนี้ครับผมถึงเวลาแล้ว Entity สามศูนย์สามใช่ไหมจัดไปดิครับนี่ผมมาแล้วครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเหมือนแบบเกมผมจะพังเลยฮะตรงนี้เนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้มันแบบโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยได้ได้ได้เพราะผมต้องหยุดมันแล้วครับโอ้โหได้นะเฮ้ยเกินไปว่ะผมขยับไม่ได้นะฮะเฮ้ยมันจะทำให้เกมผมพังนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมฆ่าได้แล้วได้อะไรมาฮะเป็นแบบว่าหัวของมันเหรอเออไม่ใช่ตาเหมือนจะเป็นตาเลเซอร์นะครับไหนลองใส่ดูดิโอ้โหหน้าดำเลยเอาละฮะเจ้าวันนี้กดชิปไปครับโอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมยิงพลังวิญญาณได้ว่ะแล้วเวลาที่เรายิงเนี่ยเราจะปลดปล่อยวิญญาณไปด้วยนะครับผมอ่าปลดปล่อยไปครับจัดไป มาดิครับทำลายมันให้หมดครับผมพลังคลื่นวิญญาณโอ้โหโคตรโหดเลยเอาล่ะขอสักร้อยหนึ่งแล้วกันฮะได้วิญญาณมาเพียบฮะเจ้าวันนี้เอาล่ะไหนดูซิอย่างต่อไปเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันตำนานคนต่อไปนะครับเหมือนจะเป็นแบบว่าลุงวิลเลเจอร์เหรอร้อยหนึ่งพอดีเลยอะขอหน่อยละกันครับเอาล่ะได้มาแล้วนะฮะไหนดูซิไอ้ลุงนี้เนี่ยมันจะขายอะไรให้เรานะครับผมเป็นลุงวิลเลเจอร์ใช่ไหมล่ะวางไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับอ่ะเป็นวิญญาณจริงด้วยคุณผู้ชมดูดิตัวใสเลยเอาละฮะแลกอะไรบล็อกดินหนึ่งอันเนี่ยแลกเป็นวิญญาณสองดวงนะครับผมเฮ้ยมันก็คุ้มเหมือนกันนะไหนดูดิแลกมาดิครับโอ้โหร้อยสามสิบหกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาใช้พลังนี้ในการขุดดีกว่าครับอ่าขอบล็อกดินเยอะๆหน่อยดิผมจะแลกให้มันคุ้มเลยจัดไปครับผมสามารถแลกของกับตำนานได้ด้วยว่ะแจ๋วเลยฮะโอเคมาประมาณนี้เนี่ยน่าจะเยอะพอแล้วครับไหนดูดิเอาไปไหนแล้วอะโอ้เดินไปนู่นเลยใจเย็นดีครับขอแลกของก่อนดิเฮ้ยลุงอ่ะโอเคผมจะวันนี้ขอเยอะๆเลยนะฮะอุ้ยเดี๋ยวไม่ให้แลกแล้วเหรอเอาใหม่เออนี่เอาไปก็ผมจุกๆฮะเรียบร้อยเจ็ดร้อยหกสิบเลยว่ะอ่ะเดินเล่นไปถึงจะเป็นวิญญาณแต่ก็น่ารักเหมือนกันเนาะและทีนี้ผมก็จะซื้อเป็นอเล็กนั่นเองก็ผมนี่ห้าร้อยใช่ไหมจัดไปดีครับไหนดูซิอเล็กเนี่ยจะทำอะไรให้เรานะครับเอาเป็นแถวนี้เลยแล้วกันนี่ลานว่างๆก็ผมวางไปเลยเฮ้ยคุณผู้ชมอเล็กโผล่มานะครับแล้วก็หมุนเป็นวงกลมเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมน่ากลัวอะไรวะเนี่ยใจเย็นนะวางเลือดไปด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรอะใจเย็นครับโอ้โหโดนสาบเหรอหูเป็นหลุมเลยคุณผู้ชมระเบิดฮะวิทำไงเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบบล็อกที่ถูกปลดปล่อยนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยใจเย็นครับดีเลยที่เราลอยได้เนี่ยโอ้โหอย่าเพิ่งตกนะครับเฮ้ยผมจะลอยไปขนาดไหนอะใจเย็นปล่อยผมลงมาอเล็กโอ้โหคุณผู้ชมดูดิแถวนี้เละไปหมดเลยนะฮะเกินไปว่ะเฮ้ยได้ challenge ด้วยตอนนี้เนี่ยเราปลดปล่อยวิญญาณจะถึง หนึ่งพัน แล้วโอ้โหผมว่าตอนนี้เราต้องเล็งดีๆเลยฮะถ้าตกลงมาเนี่ยจะต้องลงน้ำให้ได้นะครับผมไม่งั้นแย่แน่เลยเอาเป็นตรงอ่าแถวนี้ละกันนะครับโอ้โหเฮ้ยอเล็กปล่อยลงมาได้แล้วเฮ้ยใจเย็นแล้วระเบิดที่หลุมยังใหญ่เลยฮะโหดจัดเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหเจ้าวันนี้ตกแล้วครับเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วก็ลงน้ำให้ได้นะครับผมโอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหดูดิบล็อกเพียบเลยอะไรวะครับเนี่ยใจเย็นนะฮะนี่แค่ราคาห้าร้อยนะเนี่ยมันยังได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วถ้าเป็นอย่างต่อไปล่ะครับเอาล่ะไหนดูด้านซ้ายมั่งสิฮักกี้วูกี้ครับผมไหนดูนี่มันจะทำอะไรซื้อมาหนึ่งก่อนเลยฮะมันบอกว่าสามารถกิน structure ได้นะครับผมเฮ้ยจริงปะเนี่ยลองเริ่มจากหมู่บ้านเลยแล้วกันเอาล่ะมาเห็นบอกว่ากิน structure ได้นะครับเริ่มจากตรงนี้แหละกลางหมู่บ้านก็ผมวางไปเลยฮักกี้วูกี้โอ้โหคุณผู้ชมมันกินหมดเลยอะดูดิง่ำๆเลยฮะไหนดูหน้าหน่อยดิโอ้โหกินอร่อยเชียวอะไรวะน่าคุณผู้ชมเหมือนมันโดนดูดหมดเลยอะ จัดว่าแจ๋วเลยนะฮะอย่างต่อไปเราไปโซนนี้บ้างดีกว่าเอาล่ะไหนดูซิมันจะหายไปหมดไหมครับกินเข้าไปเลยฮักกี้วุกกี้โอ้โห ดูดไม่ยั้งเลยฮะเกินไปว่ะ สามพัน แล้วคุณผู้ชมปลดปล่อยวิญญาณไป สามพัน กว่าแล้วถ้ามันกินเก่งขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพีระมิดบ้างดีกว่าฮะ เอาล่ะมาขอลองหน่อยนะฮะว่ามันจะกินที่นี่ได้หรือเปล่าเอาไปข้างหน้าเลยแล้วกันครับวางไว้ตรงนี้เอาล่ะกินไปเลยเพื่อนโอ้โหคุณผู้ชมมันดูดได้จริงด้วยว่ะดูดิโอ้โหหายเลยคุณผู้ชมพีระมิดหายเฮ้ยตัวมันก็หายไปด้วยไม่เหลืออะไรเลยฮะแล้วตัวนี้ก็คือแบบเปิดทางให้เราเลยนะครับผมโอ้สุดยอดจัดเลยว่ะแล้วถ้าเป็นป้อม pillager เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับอ่าดูดไปดูดไปเอาละครับโอ้โหคุณผู้ชมป้อมมันโดนดูดไปจริงๆด้วยว่ะดูดิไม่หยุดเลยฮะเกินไปโอ้โหหายจริงคุณผู้ชมหายจริงดูดิ เฮ้ยหายไปแบบเหมือนไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกเลยอะอะไรวะน่าได้ธงมาด้วยฮะหนีดีกว่า โอเคตอนนี้เรามีตังค์บอกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะไล่อย่างต่อไปที่ผมจะจ้างนะครับ Red Sun อย่างนั้นเหรอโอ้โห ห้าพัน เลยนะครับอ่ะจัดมาไหนดูที่ ห้าพัน เนี่ยมันจะได้ขนาดไหนกันเอาล่ะเจ้านี้มันต้องลองนะครับวางไปเลยเอาล่ะครับอุ้ยโผล่มาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยเหมือนว่ามันจะยิงแบบว่าไปดูกระบาดตกลงมานะครับโอ้โห เฮ้ยมันจะโดนตัวเราปะเนี่ยใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับคุณผู้ชมดูรอยยิ้มมันดิน่ากลัวจะจัดอะเอาล่ะตอนนี้เรากำลังได้วิญญาณมาจะถึง หนึ่งหมื่น แล้วครับโคตรเยอะเลยคุ้มจะจัดนะครับจ้างตัวนี้โอ้โหเรียบร้อย หนึ่งหมื่น แล้วแล้วแถวนี้ละฮะโหคุณผู้ชมเละเลยอะม้าตายด้วยอุ้ยใจเย็นนะอุ้ยหายไปแล้วครับตอนนี้คือแบบ หมื่นสองพัน นะครับผมโอ้โหแจ๋วเลยไหนดูซิตัวต่อไปนะครับเป็นน้องแก่อย่างนั้นเหรอเฮ้ยตัวนี้ผมไม่รู้จักว่ะแต่ว่าขอดูหน่อยแล้วกันเอาล่ะมาเรียบร้อยฮะน้องแก่ที่เต็มไปด้วยเลือดอย่างนั้นเหรอวางไปครับผมเอาล่ะอุ้ยผมว่ารูปร่างมันแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยแก่อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยเราต้องฆ่ามันหรือเปล่าไหนลองฆ่าดูดิจัดไปครับอุ้ยชอตัวอะไรวะเนี่ยฮะอุ้ยน่ากลัวคุณผู้ชมมีวิญญาณออกมาด้วยอ่ะเราต้องฆ่ามันครับเอออุ้ยเวลาฆ่าแล้วแบบได้วิญญาณว่ะอ๋อปลดปล่อยวิญญาณเหรอเอาดิเอาดิจัดไปฮะผู้ชมหัวลำโพงมันไม่หยุดเลยวิญญาณแก่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองสองอันนี้เนี่ยพร้อมกันนะครับไหนดูซิมันจะเป็นยังไง Red Sun นะครับผมยิงไอ้นี่ลงมาเนี่ยแล้วก็แบบเผื่อมันจะไปโดนน้องแก่ไงใช่ไหมไอ้น้องแก่ที่เราต้องฆ่าเนี่ยฆ่ามาไปดิครับถือว่าช่วยๆกันนะจัดไปโอ้โหนี่ยิงถล่มไม่ยั้งเลยฮะเอาล่ะแล้วก็เรียบร้อยนะครับมีสองหมื่นเลยว่ะงั้นก็ลุยดิครับอุ้ยเดี๋ยวอย่างต่อไปนี่มันห้าหมื่นเลยเหรอโอเคเดี๋ยวผมมาใหม่นะผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Red Sun นี่จะเป็นอะไรที่แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับดูดิโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยห้าหมื่นกำลังมาแล้วโอเคมาหกหมื่นนะครับสามารถซื้อได้แล้วนะอเล็กไหนดูดิใจแอนอเล็กของเราเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะต้องกินนะครับผมอ่ะลองกินดูครับเจ้าวันนี้เฮ้ยคุณผู้ชมเราแปลงร่างเป็นใจแอนอเล็กว่ะสามารถกระโดดได้นะครับแล้วก็บึ้มไปดิโอ้โห ขอกินใหม่ได้ไหมล่ะอาจจะแอนอเล็กนะครับกระโดดไปบึ้มครับผมโอ้โหโคตรโหดแต่ว่าเหมือนจะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ตรงที่มันเละอยู่แล้วนะครับขอหน่อยละกันพี่ชอกระโดดไปดิครับ เออนี่ระเบิดไปครับผมมาขอหน่อยละกันไปดิครับ let's go ระเบิดไปโโอ้ยเดี๋ยว <laughs> กระโดดแล้วมันอยู่ในน้ำคุณผู้ชมโอ้จบแล้วใจอันเล็กแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมว่าอยู่มันแปลกๆนะครับก็คือแบบเราใส่ไอ้หัวนั้นอยู่อ่ะมันก็เลยดูแปลกๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อะใจอันเล็กที่แท้จริงเลยฮะไม่มีอะไรดำๆลอยแล้วแบบเมื่อกี้กระโดดไปดิครับบึ้มไปเอ้ยตายเลยเหรอไล่อย่างต่อไปเนี่ยเรามาดูที่ชั้นสองกันดีกว่านะครับแก๊สสีดำอย่างนั้นเหรอน่าสนใจนะฮะอันนี้ก็ Herobrine แล้วก็ Blood Golem นั่นเองโอเคลองนี้ก่อนเลยครับไหนดูดิเหมือนว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะกินลาวานะครับผมใน Nether นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป Nether ก่อนเอาล่ะนิดนึงนะเอาเป็นตรงนี้ละกันครับผมวางกันเลยดีกว่าครับจัดไป เรียบร้อยนะฮะถึงเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมเอ้ยเดี๋ยวลืมมีตรงนี้ด้วยนี่หว่าอีกสองอันอีกสองอันโอเคฮะเรียบร้อยจุดแล้วก็ไหนดูสิไอ้เจ้าแก๊สสีดำเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับว่าแต่ลาวาอยู่ไหนนะนี่ไงเจอแล้วฮะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอาเป็นตรงนี้แล้วกันโอเคอุ้ยคุณผู้ชมมันกินจริงด้วยว่ะดูดิลาวาโดนกินไปแล้วครับแล้วก็มันยิงใส่เราเหรออุ้ยไปไหนแล้ววะใจเย็นนะครับอุ้ยมันลอยไปนู่นแล้วอะอุ้ยใจเย็นอ๋อมันไปกินลาวาด้านบนเหรอตรงนี้ก็มีนี่ว่ะทำไมไม่กินอยู่ตรงนี้ฮะไหนขอลองใหม่ดิเอาเป็นตรงนี้ละกันนะครับนี่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้โหระเบิดตรงนี้เลยเอาละฮะไหนกินดิไหนกินดิโอ้โหเวลายิงแล้วมันมีแบบตาแดงด้วยเหรอผมได้ยินเสียงบอกว่าเหมือนลาวามันละลายอยู่นะฮะแล้วก็วิญญาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วน่าจะได้อยู่นะเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมดูเด่นปะโดนกินไปอยู่ฮะเอาล่ะปลดปล่อยวิญญาณจากลาวาอย่างนั้นเหรอว่าไงเพื่อนว่าไงโอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ยใจเย็นแล้วมันโหดร้ายจังเลยวะไม่ยิงใส่กันได้ไหมล่ะฮะแค่อยากดูตอนกินลาวาเฉยเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมอยู่ก็หายไปครับแล้วก็โอ้โหดูตังค์ดิตังค์โคตรเยอะเลยถึงเราจะตายก็เถอะนะฮะโอ้โหตอนนี้ตังค์แบบล้านสองอะถึงทุกอย่างจะหายไปแต่ว่าแค่มีตังค์ก็พอแล้วครับไหนดูดิสำหรับอย่างต่อไปเหมือนจะเป็นแบบว่า Herobrine ใช่ไหมฮะอ่านี่ไงห้าแสนครับผมจัดไปดีครับโอเคระดับนี้เนี่ยมันต้องลองเลยครับเอาเป็นแบบว่าตรงนี้แล้วกันครับผมจัดไปตำนานที่แบบโอ้โหต้องเรียกว่าตำนานแรกของ Minecraft เลยวะขอดูพลังหน่อยแล้วกันครับนี่ลอยขึ้นมาแล้วครับผมโอ้มันดูแบบพลังเยอะเหมือนกันนะแล้วยังไงต่อสิเฮ้ยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยระเบิดครับผมโอ้โหพลังของ Herobrine อย่างนั้นเหรอ เกินไปว่ะ วิอะไรอ่ะ ใจเย็นนะฮะตอนนี้คือแบบฟ้าผ่าไม่หยุดเลยว่ะและพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นม็อบที่แบบสุ่มเลยเหรอ โดนระเบิดไปฮะใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยคุณผู้ชมมันโดนเราด้วยนี่ว่ะ ไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบอกว่าเดี๋ยวเราจะโดนต่อด้วยอ่ะ จริงดิมันจะฆ่าเราเหรอไม่เอาไม่เอา อุ้ยหายไปแล้วครับเฮ้ยใจเย็นนะโอเคผมอย่างน้อยเราก็ไม่โดนอะไรนะเนี่ยแล้วก็ตังขนาดนี้เนี่ยถึงเวลาอย่างสุดท้ายแล้วผมก็จะมาจ้างเป็น Blood Golem นั่นเองครับผมนี่หนึ่งล้านเลยนะฮะจัดไปดิแพงที่สุดแล้วนะไอตัวนี้เนี่ยไหนดูสิมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับกลับกันโอ้แต่ตอนนี้คือเละแล้วนะไหนๆอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมเลือดเป็นอย่างเงี้ยผมว่าเริ่มน่ากลัวแล้วเอาละครับ Blood Golem ใช่ไหมวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมเฮ้ยทำอะไรอ่ะใจเย็นนะคุณผู้ชมมันมีเปอร์เซ็นต์อะไรขึ้นมาด้วยอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วยังไงต่อเอ้าตายเลยเหรอเฮ้ยอะไรคุณผู้ชมดูดิเหมือนระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โห วิน้ำท่วมโลกคุณผู้ชมแล้วมันเป็นน้ำแบบเลือดอ่ะโอ้โหน่ากลัวฮะเรียบร้อยครับผมสุดท้ายก็ตายนะจ้างตำนานพวกนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบตำนานไหนมากที่สุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าผมชอบไอ้นั่นว่ะ Entity สามศูนย์สามอ่ะแบบว่ามันมีพลังมาให้เราด้วยนะครับค่อนข้างโหดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ